ป๊าด ออกบ่หลายจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นคือสมบูรณ์แฮงแท้ซะ พี่น้อง มาโผล่มาเหลือแท้ ป๊าด งาม
โอ้ มีจักหน่อเลยอยู่นี่สาวขวัญ
เห็นหน่อ ป๊าด ไป โอ้ย พี่
ครับ หน่องามๆ เลยครับผม
อ่อนคักจ้ะ พี่อีก ตัวนี้ โอ้ย ได้บ่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะ ได้อยู่พุ้นนะ แต่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย พุ้นนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีในวันที่ 30 กันยายนครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนเด้อครับผม มื้อนี้ก็พาเข้าป่าอยู่ครับผม แต่ว่าก็เข้าบ่โดนนะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ออกมาหาหน่อโจดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เพราะว่าเห็ดห่างแฮงเนาะ
จ้า
แทบสิบ่มีเลยครับผม อ่ะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิโชคสิหมานส่ำใดเนาะ
แต่ว่าข่าวดีคือแดดออกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ก็ถ้าลุ้นนำกันอีกสองสามมื้อจ้ะ
ครับผม ก่อนสิเข้าไปรับชมขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยกันสู่สุคนครับ คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับผม ไปกันเลยเนาะ
จ้า อ๋อ ดอกแรกแหกมันมาแล้วจ้ะ ผึ้งขาเตี้ยจ้า นี่ดอกที่สอง ป๊าด พอแล้วจ้ะ เห็ดกอ โอ้ย ฝนก็ตกดี ป่านี่ชุ่มฉ่ำแฮงจ้ะ พี่น้อง มาโผล่มาเหลือแท้ ป๊าด งามๆ เห็ดหน้าแลจ้ะ
เหลือหน่อยเด้อ
ถือกินเลย ป๊าด ออกบ่หลายจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นคือสมบูรณ์แฮงแท้ซะ โอ้ย งามเป็นงาม พันนะ ป๊าด
คือมีแต่รุ่นใหญ่แท้มื้อนี้
รุ่นเพิ่นบ่เห็น แต่ว่าใหม่ๆ เลยล่ะ
บ่เห็นยังได้เป็นว่าซั่น เบิ่งทีละหม่องเกิด
ถึงโพดบ่ ถึงหอมจ้ะ แต่คือถือกินคักจ้ะ
เกือบบ่เหลือ เกือบบ่เหลือ ขนาดสองดอกเลย เห็ดละโงกดอกหนึ่งครับ
อ๋อจ้ะ ไปซ่อมป่าเห็ดแล้วก็ออกมาป่าหน่อโจดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เห็ดก็ยังห่างมาสั่งเนาะ
แม่นครับ ผมว่าสิไปซ่อม บ่อยากพลาดเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ ไปซ่อมเพื่อย่านมันออกเนาะ
แม่นครับ
เพื่อมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ แม่นบ่
แม่น
โอ้ย ยาว
บาด
เป็นสางล้างเลยจ้ะ คัดเอาเลยจ้ะ โอ้ย
ใช่แล้วเนาะ แนวใดล่ะ
เด้
ถ้าตากล้องแน่ติล่ะ
นี่
ช่วงนี้ก็หากินได้ง่ายอยู่เด้อครับ สำหรับหน่อโจดครับ
ยังออกอยู่เนาะ
แต่ว่าหน่อไม้บ่ต้องห่วงเลยครับ น้ำท่วม
เรียบร้อย จนได้คัดเอา
ไปเบิ่งไกลๆ นำแหน่
เบิดเลยจ้ะ
ห่วย
เฮ้ย มีแต่อ่อนๆ เบิด แดงๆ สิ
เอานั่งดินเนี่ย
ต้องเอาไม้เสีย เอามีดจิกออก
บ่ได้มีดมานำบ่
บ่
โอ้ย พี่ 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 มีหยังนี่ มีหยังนี่ เทิงหัวนี่แหม นั่นๆๆ เอา ไปลูก เจ้าเขา ฝนสิตก <laughs> เอา
บ่ได้ซะ
เด้ สูงๆ อีก นี่ นี่
บ่ เพิ่นยาวโหดบ่
บ่ เอาตัวใดกันซะ นี่ ตาจ่อย ระวัง ระวัง อันตรายแน่เด้อครับ ง่าไผ่เพิ่น <laughs> ทางเอาตา นี่ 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 เอาไหม เอาได้อยู่บ่นี่ เห็นไหม
ใส่ นี่
เออ
หน่อยแฮง
ใส่ละทางในนั่น คือจังสิมีอยู่ มา มา อย่าไปส่องไกลหลาย ได้แล้ว เอาไหม มีจักหน่อ
หน่อเดียวแต่ว่ามันอยู่ในดินนี่
กำลังสิเกิดหลายอยู่
อุ้ย หลายแฮง
นี่ นี่ กองลงบ่ได้บ่
บ่ได้
หกแน่เด้อครับผม หักมา หักมา พุ่นละ ปาด อีหยังเลยคือตั้งอยู่ห่างกอแท้ พี่ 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 แม่นบ่นั่น ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ย มาทางข้างพี่ ทางข้างพี่ เอาได้บ่นี่ เห็นนำบ่ครับ
มีสัวตา
ระวัง ระวัง เอาได้บ่น่ะ เอาได้บ่นาง ละ อ๋อ มีอีกบ่ เห็นบ่ บ่ ใช่ล่ะ คืออยู่หกแท้ล่ะ เห็นแต่หัวผู้หัก หน่ออยู่ไส โอ้ย งามแฮงเนาะ
จ้ะ
โอ้ มีจักหน่อเลยอยู่นี่สาวฝน
พี่ สาวฝน
ใช่ล่ะ เอา ลุย จักหน่อ มีอีกบ่ ปาด บัดนี้ ใช่ล่ะ
ปาด
ส่องแล้วครับ พ้ออยู่บ่
โอ้ย พ้อได้อยู่
ฮะ
นี่หน่อหนึ่ง
นี่หน่อเดียว เป็นแนวใดล่ะให้เบิ่งเนี่ย
นี่ดิ
ปาด
แมงเพิ่นเด้นี่
ทางข้างบ่แม่น
พี่
ไส
นี่ว่าพี่น้องค่ะ
ปาด
ว่าเพิ่นเอาโพดแฮง
พู้น มีแต่ตอเพิ่นเอา
ตอใหญ่เนาะ
แม่น
ปาด
เอาไหม
นี่ก็แม่นเลย
ใส่ล่ะ หักได้อยู่ พี่ๆ เทิงๆ นี่เอาได้บ่นี่ ยัง โอ้ หน่อนี่ครับ อยู่ไกลกันแฮงครับผม เดี๋ยวผมสิหักให้เบิ่งเด้อครับ มาด พอดีคำนี่นี่เพิ่นว่า พี่ อีกอันหนึ่งครับพี่น้อง ปาด เบียดกลางกอเลย โอ้ คือสิคักแฮง อู้ โอ้ย หน่อนี่แฮงงาม โอ้ หน่อนี่แฮงงามครับผม พี่ๆ เห็นนำบ่ครับ เห็นนำบ่ โอ้ย สุดยอดเลยครับผม เป็นพอแล้ว นี่จักหน่อล่ะ ให้เบิ่งนำแน่ ใช่ล่ะ
นี่พี่พอพี่
ข้างๆ พุ่นบ่ ตอนนี้สถานการณ์หน่อโจด ดอกอ่อน หน่อน้อยหลายเนาะสาวฝนเนาะ แม่นครับ ฮอยเอาเก่าก็มี ฮอยขึ้นใหม่ก็มีครับ
โอ้ย จะไปเห็นฮอยเก่าพุ่น
ฮะ
ฮอยเก่าพุ่น
บ่ พุ้น หน่อโจด โอ้ย ปาด เห็นนำบ่ครับ โตอีหยังอะแนวนี่ ว้า วันนี้เป็นป่าโจดครับ นี่ครับ อยู่ไกลๆ ทางเด้อครับผม ได้ยินเสียงรถครับ เป็นวิวธรรมชาติอีกแบบหนึ่งครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ สำหรับหน่อโจดเฮา หลังจากที่หน่อไม้น้ำท่วมครับ พุ้น สาวฝนส่อง พ้อแล้วบ่ เอาครับ ไปเบิ่งนำเพิ่นไกลๆ นะ พ้อแล้วครับ มาเบิ่งไกลๆ โอ้ย มีจักหน่อล่ะ
สองไปเลย
นี่ครับ สองหน่อ งามๆ เลยครับผม หลังจากหักแล้ว เป็นป่าที่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ สาวฝนเนาะ นี่ครับ โอ้ย ความอุดมสมบูรณ์กะค่อนข้างที่สมบูรณ์เนาะ สาวฝนเนาะ
เห็ดก็เกิดด้วยจ้ะ
อันนี้เห็ดก็เกิดเพิ่นว่า พุ่น หักเองเลย บ่ถ่าฮอดมือกล้องมื้อนี้ เอาเบิ่ง เอา ลุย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  โอ้ย ครับ เห็ดปวกออกบ่ป่านี่สาวฝน
ออกจ้ะ
พ้ออยู่บ่ มาเบิ่งก่อนนี่มา หลายครับ เกิดหลายอยู่ครับ เลือกเอาครับผม ตัวสิขึ้นใหม่กำลังมี ตัวขึ้นยาวก็มีเนาะ โอ้ย สูงๆ พุ่น เอาได้อยู่บ่ เห็นไหม
เนาะ
ฮะ จะไว้ไม่ไผ่บ่ นี่ กอสูงๆ เอาบ่ได้ เอากอต่ำๆ มันวะ ปาด ใส่ละอีกหน่อหนึ่ง มีบ่ บ่มีครับผม อ่ะ เบิ่งกอต่อไปครับ
โอ้ พี่ กองหนาตรงนี้
ลุยน้ำครับผม หนาก็มีครับเนาะ โอ้ย บาดนี้ แม่นยังล่ะ เห็ดกงโกะอยู่บ่ บ่ เอา ลุย
เดี๋ยวอีกหน่อหนึ่ง
ใส่ ใส่นอนอ นออยู่ใส่ล่ะ
ดีดีล่ะ
ฮะ มีอีกบ่ เอา งัดออกมา นั่นละ
โอ้ เขาเอาเลย
<laughs> หน่อไม้นี่ก็ตั๋วคนก็เป็นเนาะ หลอกตาบ่ ใส่มีอีกบ่ แม่นยังละสอง สองเห็ด
โอ้ นึกว่าเห็ดเผ็ก
บ่
จ้ะ เนียนอยู่เด้อจ้ะ
เอาครับผม ลุ้นนำกันครับ สิมีหน่องามๆ ให้ได้เบิ่งอีกบ่ครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหักหลายครับ แต่ว่าต้องมีสักกอแล้วครับ ที่เพิ่นเหลือไว้เนาะ สาวฝนเนาะ จับตามลุ้นตามเบิ่งนาน พอแล้วเพิ่นว่า มันยังเนาะ กุงโกะอยู่ งามอยู่บ่ ฮะ บ่ ไปเบิ่งไกลๆ นำเพิ่นครับบัดนี้ แบบบ่ออกบัดนี้
งามอยู่แล้ว พี่ก็
ใส่ ใส่ ให้เบิ่งก่อนเด้อ จะหักให้เบิ่งก่อน บ่ ใส่ล่ะ เอา หัก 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 กะใส่
เหลืออยู่เด้อ
สาวมือไปไว้แหลมๆ นี่ยาวๆ นี่เอาบ่ได้บ่ อยู่ฝั่งพุ้นก็มี ดึงไปอีก เอาละ กอนี่ได้สี่ห้าหน่อพุ้นครับ ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านผมเด้อครับ ผมมีดอกดินครับ ดอกดินนี่เกิดทั่วๆ ไปเลยครับ สำหรับที่เป็นป่าเด้อครับนี่
บ่ต้องย้านสูญพันธุ์เลย
บ่ต้องย้านสูญพันธุ์เลยครับผมว่านี่ครับ เป็นเห็ดไข่ดงครับ นี่เกิดกับดอกดินเลยครับ เห็ดไข่ดงนี่ครับ
มันมีเห็ดเนาะ
ตำป่น บ่ต้องเอาขาเพิ่นเด้อครับ ขาเพิ่นสิหึ่นในจักหน่อย แต่ว่ากินได้ หอมห่วยๆ ให้เบิ่งนำแหน่ล่ะ คือหักลิงแท้เดี๋ยวนี้
อู้ย อยู่เทิงพุ่นเว้ย
โอ้ย โอ้ย ท่าทางขนาดเด้อครับมื้อนี้
ไหนเนาะบัด
โอ้ย
ใหญ่
ใส่ละนอแน่น่ะ นอ นอ
พี่ พี่ พี่
ใส่ละ
พี่
โอ้ย นอ
โอ้ย เป็นซ้อนๆ กันอยู่บ่
ฮะ ซ้อนที่ล่ะ ให้เห็นนำแน่
พี่ เห็นแต่ปลายเพิ่น เห็นบ่
บ่ เอาออกมา เอาออกมาซั่นครับ บางแน่ขออภัยเด้อครับ แต่ว่าคักอีหลี โอ้
ไง
โอ้ย สุดยอดเนาะ แล้วก้อนนี่เพิ่นหลีอยู่บ่ คือเหลือหลายแท้
หลี หลี
ผมกำลังแทงซะผม
เออ
เอาอะไรอยู่ล่ะ นั่ง ฮะ
อุ้ย เอาที่ถือก่อน
ฮะ เอาตัวไหนก่อน คุณ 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 เอา เอา หัก หัก หัก
โอ้ย กรอบ
ต้องห่วงเลยครับ ไปเรื่อยๆ แบบสบายใจเลย เพราะว่าหลายอีหลีเนาะ สาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ แบบรุ่นจิ๋ว พอดีคำเลยครับ เวลาแกง มีอีกบ่
โอ้ย
อุ้ย หักคราวเดียวครับ เกือบเต็มตา หน่อโจดนี่เป็นกอไผ่ บ่แม่นกอไผ่เนาะสาวฝนเนาะ เป็นจั่งใดล่ะสาวฝน
กอโจดนี่ล่ะ มันสิว่าจั่งใด บ่แม่น สายพันธุ์น้อยกว่าหน่อไม้
แม่นครับ
ขมน้อยกว่าหน่อไม้จ้ะ
ครับ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว จักหน่อได้อยู่นี่
หน่อหนึ่ง
หน่อหนึ่งวะครับ หน่องามๆ เลยครับผม ชอบหน่อโจด เป็นหน่อ เป็นชนิดเดียวกันกับต้นไผ่เด้อครับผม แต่ว่ากอเพิ่นสิบ่ใหญ่ครับ เพิ่นสิประมาณนี้แหละครับ สูงก็สูงเลย หัวบ่หลายครับ หน่องามเลยครับ ป๊าด เห็ดครับผม กินได้บ่เนาะ เบิ่งไกลๆ นำกันครับ ฮะ บ่ฮู้แล้วล่ะ อ๋อครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆ ครับ แม่นเห็ดกินได้บ่ โอ้ย บ่แม่นครับผม ถ้ากินได้คือสิบ่เหลือเนาะครับเนาะ โอ้ สีสันสวยงามแฮง
อ่อนคักจ้ะ พี่ ตัวนี้อยู่ไสเนาะ โอ้ย ตัวนี้เขาหักแล้ว
ครับผม หน่อใหม่ๆ เพิ่นกำลังแทงขึ้นเลยครับพี่ พี่ แต่ว่าฮอยแต่เก่านี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยครับ เต็มไปเลยเลยครับผม อ่ะ ลุ้นกอต่อไปนำกัน อ๋อ ยังเหลืออยู่ครับ เหลืออยู่หน่อหนึ่ง เหลืออยู่หน่อหนึ่ง นี่ครับ สองหน่อบัดนี้ สาวฝนก็อยู่ไกลแฮงเนาะครับเนาะ
โอ้ย ได้บ่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะ ได้อยู่พุ้นนะ อุ้ย หน่อนี่
หน่อไม้หรือหน่อโจด
หน่อโจด
เฮ้ย เป็นจะได้บัดนี้
เต็มตาจ้ะรอบแรก รอบแรกของเราจ้ะ สาวฝนสิเลี้ยงใส่กระสอบจ้ะ เอ้ย เป็นหน่องามๆ อยู่จ้ะพุ้นนะ เบิ่งติล่ะ พี่น้องเพิ่นเอารุ่นนี้ได้เนาะไปเนาะ
แม่นครับ
แต่สาวฝนเอาได้เบิดจ้ะ เฮ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ
ใส่ละทั้งเทิง
เอาได้บ่
เอาได้แล้ว
ตัวนี้อยู่ทางใด อู้ ยาวโหดละ อุ้ย หน่อนี่ โอ้โหแท้ นี่จ้ะ อีก มีปลาหก เห็นบ่
เห็น
โอ้ย หน่อยหน่อย โอ้ย ต้องใส่มีดต่อจ้ะนี่ พี่อีกจ้ะ ไป พี่ เห็นบ่
เห็น
อุ้ย สักคนกับสร้างบ่เห็น
ปาดครับ เห็ดออกอีกแล้วครับ เห็ดออกอีกแล้ว
ฮะ
เห็ดออก
เห็ดหยัง มันก็เป็นสอดๆ กัน แม่นบ่จ๊ะ
มัน
สูงบ่ ขึ้นอีกเนี่ย ที่เทิง เอาแม่เพิ่นเอาแล้วบ่
เอาแล้ว
โอ้ยเนาะ ตัวกัน ตัวนี้มันเป็นหน่อหลาย
ๆ เพิ่นเอาแล้ว
ยัง ใส่ล่ะ แม่นอยู่บ่ซะ ป๊าด เอาแต่ซ้ำหม่องเพิ่นอ่อนเด้อจ้ะ ฝั่งเพิ่นก็มีอีกนะ แต่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย น่ะ คู่แฝดเลยจ้ะ ว้าว อวบอวบ ว้าด อวบอีหลีจ้ะ ขึ้นสูงด้วยกัน พี่ ฟังพี่ก็มีอีก เห็นบ่ นั่นแม่นบ่จ้ะ
แม่น
โอ้ย เขาเอาแล้ว เห็ดหยังล่ะซะ เจ้าว่า
กินบ่ได้เด้อ
ซึ่งมันคือเห็ดปวกไง เห็ดปวกตินะ
ปวกหยังเดี๋ยวนี้
ปวกตาบ โอ้ มันถืกฝนหลาย
ใช่แล้วเนาะ
แม่นอีหลี นี่เด้เนาะ ตอนนั้นจักอยู่ไสปลายเพิ่น
บ่แม่น ปาดโลดนาง
แม่นอยู่บ่
ปาด
นี่บ่
เออ คือปาดสูงแท้เนาะแม่เอ้ย
โอ้
หุ่น มางามหนึ่ง
อุ้ย ดี ดีขนาด นี่จ้ะ ขนาดมดยังหอม โอ้ย มีดเนาะ ถึงพี่อีก โอ้ย พี่อีกด้วยซะ อีกสองเลย กินน้ำอันนี้ ใส่อีก โอ้ย ดอกดินบันฟัง โอ้ย ดอกดินเต็มโพนเลยจ้ะคุณน่ะ นี่ซะ มันเอาตัวเถอะ นี่ ส่วนนี้แบบมีแต่หน่อใหญ่บวบจ้ะ อู้ จ้ะ ข้างในอีกเลยจ้ะ ถึง ข้างล่างก็มี มันอยู่ฝั่งที่ ยาวจ้ะ แต่ว่าหน่อใหญ่แฮง โอ้ย อ่อนๆ เลย จ้า สาวฝนก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ มาสรุปยอดหน่อโจดนำกัน โอ้ย มีแต่หน่องามจ้ะพุ้นนะ หักโซนเดียวหน่อยๆ ได้จ้ะนี่ ได้แบบหลาย ได้ครึ่งกระสอบเลยจ้ะ พี่ เห็ดเฮาก็ได้อ๋อหน่อยนึงอยู่จ้ะ ต่างเขาไปซ่อมเบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามีสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แดดออกเกือบเบิดมื้อเลยจ้ะมื้อนี้ แดดแฮงพร้อม จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานเห็ดหยังจ้า สาวฝนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวฝนกับช่างกุ้งจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า